น้องสุดสวยสำรวจหาอะไรจ๊ะ เรามองหาอะไร สงสัยอะไรอีกละเราหืม ฮะช่างนักสำรวจ นักสำรวจ นักสำรวจอะไรเอ่ย มีอะไรให้หนูดูอ่ะลูกหืมหนูจะสำรวจอะไร สาวน้อยจะสำรวจอะไรเอ่ย ไปแล้ว ร้องทำไมคะ ทำไมหนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร หาที่นอนเหรอ สุดสวยเอ้ย ร้อนนะสิ หนีแอบเข้าบ้านมาเลย แต่งตัวอยู่ที่ไหนก็แต่งตัวฉายาสุดสวยอ่ะ ช่างสงสัยกันนางสาวแต่งตัวนางสาวสวยอยากสวย นางสุดสวยอยากสวย อยู่ที่ไหนสวยๆก็สวยได้ เป็นไงล่ะ จริงไหมล่ะ จริงสิเนี่ย เป็นหลักฐานเลยเนี่ย โอ้โห เลียใหญ่เลย น้องสุดสวยกูไม่สวย น้องสุดสวยกูไม่สวย จริง นางสุดสวยเนี่ย โอ้โห แต่งตัวจริงๆด้วย จริงๆ จริงๆ นางสุดสวย ดูสิเนี่ย โอ้โห เลียใหญ่เลย ไง อยากออกแล้วสิ ให้แม่ช่วยเปิดประตูให้ใช่ไหมล่ะ แม่เปิดให้แล้วนะ มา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  ไปแล้ว ไปแล้ว บอกหลังบ้านเลย บายบายเลย <laughs>
มีหลายคนละมึง
แสบนะแสบไอตัวเนี้ยแสบ <laughs> นางสุดสวยเนี่ยแสบ <laughs> แสบแสบ เล่นนะซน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  ซนจริงๆเลยเฮ้ย
ดาราจอมแสบ
ดาราจอมแสบเนี่ยประจำบ้านเลยจอมแสบประจำบ้านเลย ดูสิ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 นั่งมองแสงจันทร์เหรอลูก สวยๆดูแสงจันทร์เหรอคะ มืดเลยเนี่ยนั่ง โอ้โหมีโรแมนติกจังนะคะ โอ้ไปแล้วเหรอคะมาหน้าบ้านแล้วมานั่งเล่นหน้าบ้านแล้วน้องสุดสวยมานั่งเล่นหน้าบ้านแล้ว ดูสิ น้องสุดสวยซนซนอะไรเอ่ย <laughs> สำรวจหน้าบ้าน มีอะไรนะ มีอะไรให้สุดสวยดูดมใหญ่เลยดมใหญ่เลย โอ้โหดมใหญ่มีอะไรอ่ะ น่าต้องถามน้องสุดสวย น้องสุดสวยเป็นนัก ดม <laughs> สำรวจทุกอย่าง น้องสุดสวยสำรวจทุกอย่าง โอ้ดูสิมีอะไรไหม <laughs> น่ารักเชีย น้องสุดสวยน่ารักเชีย เอ้ยน้องสุดสวยน่ารัก โอ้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  ไงคะ ไงคะสาวน้อย น่ารัก เสียงนกฟังเสียงนกสุดสวยนั่งฟังเสียงนก น้องสุดสวยนั่งฟังเสียงนกคัน คันอะไรอ่ะเกาใหญ่เลย <laughs> เป็นอะไรอ่ะคันใหญ่เลย โอ้เกาแล้วเกาอีก ไปไหนไปซนบ้านคนอื่นเขานะ นั่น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  จะไปซนบ้านคนอื่นเขาอีกละ น้องสุดสวยเข้าไปได้ยังไง เข้าไปได้ยังไงระวังนะ อ๋อไปแล้วห้ามไม่เชื่อ สุดสวยดูอะไรลูก มีอะไรคะ มีอะไรในนั้น มีอะไรคะ โอ้ซนเลยเข้าไปดูเลย น้องสุดสวยอยากรู้โอ้โห มีอะไรนะคะขอสุดสวยดูหน่อย ถอยแล้ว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 มีอะไร มีอะไรคะ ไปนอกบ้านละจะไปนอกเที่ยวนอกบ้านละ แอบไปดีกว่าโอ้ bye bye สุดสวยบอก bye bye เลย น้องสุดสวยไปเที่ยวนอกบ้านอีกแล้วซนแป๊บเดียว